สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจแห่งนี้นะครับรวมไปถึงกลุ่มแรกที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็ฝากแอดกันไปได้เลยนะครับอ่ะวันอาทิตย์แบบนี้ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของเบลารุสยังคงให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันเหมือนเดิมนะครับมาเริ่มกันเลยครับสองทุ่มตรงครับอันดับเก้าวิเทปส์ครับเปิดบ้านพบอันดับหกชักติยอนะครับวิเทปนี่ห้านัดล่าสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับส่วนชักติยอนี่ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ห้านัดหลังสุดที่พบกันโดยตรงเนี่ยชักติยอดีกว่าเล็กๆครับชนะสามเกมและแพ้วิเทปไปสองนัดนะครับตัวผู้เล่นครับเจ้าถิ่นวิเทปวันนี้ใช้พาเวลนาซาเรนโกอาเตมกูเรนโกและยอนนิโกเลสกูตัวรุกโรมาเนียนะครับส่วนชักติยอครับมินิโกลาอันติชครับอเล็กซานดาเซลยาวาและวิตาลีลิซาโควิชนะครับคู่นี้ชักติยอบุกไป บังคับชนะวิเทปส์ครับสกอร์แรกก็ได้แฟนๆเฮพร้อมสามแต้มของพวกเขาแต่ถ้าเสมอ พังทั้งแถบซึ่งดูแล้วพวกเขาดีกว่าวิเทปส์ชัดเจนนะครับบุกมาวันนี้เนี่ยจะดำมองว่าหนึ่งประตูน่าจะพอเบียดเก็บสามแต้มเต็มออกไปได้มองทีมเยือนครับชักติยอครับ ต่อกันที่สี่ทุ่มตรงครับอันดับสิบห้าครับสโมเลวิชีครับเปิดบ้านพบอันดับสี่บาเต้บริซอฟทีมดังนะครับสโมเลวิชีนี่ห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับเสมอสองแพ้สามส่วนบาเต้นี่ชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเหมือนกันจากห้านัดหลังสุดครับคู่นี้เคยพบกันมาสองเกมนะครับก่อนหน้านี้และเป็นบาเต้ชนะได้ทั้งสองนัดเลยครับตัวผู้เล่นครับสโมเลวิชีวันนี้ใช้เอดูอาร์เชฟเนรอฟครับอนาโตลีมาคารอฟและอีวานเวรัสส่วนบาเต้บริซอฟไปเยือนนะครับวันนี้ใช้อเล็กซานดราฟิลิปโปวิชครับตรงกลางเป็นเยฟเกนียับลอนสกี้นะครับและตัวรุกเป็นโบยันดูบายิชครับคู่นี้บาเต้บุกไปบังคับชนะสองสกอร์แฟนๆถึงจะเฮชนะสกอร์เดียวไม่พอนะครับต้อง สองศูนย์ สามหนึ่ง อะไรแบบนี้ถึงจะเฮได้พร้อมสามแต้มเต็มซึ่งดูแล้วว่าเขาดีกว่าสโมเลวิชีชัดเจนนะครับแถมสามนัดหลังสุดของบาเต้ก็ชนะคู่แข่งเกินสองสกอร์มาตลอดเพราะวันนี้ดูแล้วแม้จะเป็นทีมเยือนสองสกอร์น่าจะพอทำได้มองทีมเยือนครับบาเต้บริซอฟครับปิดท้ายเที่ยงคืนตรงอันดับสิบดินาโมเบรสครับเปิดบ้านพบสิบสามอย่างดินาโมมินส์นะครับเบรสชนะสองแพ้สามครับส่วนมินส์นี่ชนะสามแพ้สองเรียกว่าสูสีคู่ขี้มากครับ head to head ห้านัดหลังสุดที่พบกันก็สูสีมินชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้เบรสไปสามนะครับดูตัวผู้เล่นกันนะครับดินาโมเบรสวันนี้ใช้กาบี้กิกี้ครับโอเลซานเดอร์นอยอร์กแล้วก็มิคาเอลกอเดชุกส่วนทางด้านของดินาโมมินส์ครับมีอเล็กเซริออสโดมินิกดินกาและเยฟเกนีชิคาฟกานะครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้จะได้มองว่าเจ้าถิ่นดูแล้วแพ้ยากในบ้านตัวเองวันนี้ดูแล้วไม่น่าถึงแพ้นะเป็นเจ้าถิ่นด้วยนะครับดินาโมเบรสยังแย่เสมอและมีเหลี่ยมชนะเบียดอยู่เพราะนั้นมองเจ้าถิ่นครับดินาโมเบรสครับสรุปสามทีมเจ๊ดำคลำเป้านะครับพรีเมียร์ลีกเบลารุสครับชักติยอร์บาเต้บริซอฟและดินาโมเบรสนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่ขึ้นหน้าจอก็แอดไปได้เลยนะครับวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ